สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับคุณครูจุ๋มนะคะวันนี้ครูจุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสัตว์บกนะคะสัตว์บกมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สัตว์บกสามารถแบ่งออกได้เป็นสามชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งคือสัตว์ปีกคือสัตว์ที่มีสองเท้าและปีกหนึ่งคู่มีขนปกคลุมร่างกายทั้งหมดเช่น
นกแก้ว
Parrot.
เป็ด
Duck.
ชนิดที่สองสัตว์เลื้อยคลาน เป็นสัตว์สี่เท้าผิวหนังมีเกล็ดปกคลุมบางชนิดมีกระดองห่อหุ้มเช่น
จระเข้
Crocodile.
เต่า
Turtle.
บางชนิดไม่ปรากฏเท้าเช่น
งู
Snake.
ชนิดที่สามสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจัดเป็นสัตว์ชั้นสูงมีต่อมสำหรับสร้างน้ำนมไว้สำหรับเลี้ยงลูกเช่น
ช้าง
Elephant.
ยีราฟ
Giraffe.
สุนัข
Dog.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสนุกกันไหมวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยสัตว์บกไปแล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ